ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนนะฮะกลับสู่เกาะไดโนเสาร์นะฮะหรือว่าเกม The Isle อีกเช่นเคยนะฮะกับผมนะฮะคนเดิมเพิ่มเติมคือทำไมมึงมาช้าจังใช่ไหม <laughs> ก็ไม่ว่างนะฮะ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วก็ติดภารกิจนะฮะไม่ว่างก็เลยไม่มีเวลามาเล่นเลยนะฮะก็ขออภัยด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้เราก็มาใช้ชีวิตเป็นทีเร็กตัวเดิมนะที่ยังรอดชีวิตอยู่นะฮะโอ้โหไม่ได้เข้ามาตั้งนาน มีอัปเดตสาหร่ายนะฮะโอ้โหสวยงามมาก ใต้น้ำนะฮะ อาจจะมองไม่ชัดนิดนึงนะ นี่สวยงาม สลายเต็มเลย แล้วก็อัปเดต แมปนะฮะ มีต้นไม้ เต็มไปหมดเลย ดูร่มรื่นขึ้นนะ ตอนนี้ผมกำลังออกล่าเหยื่อนะฮะตามธรรมเนียมของช่องเลยก็ว่าได้นะฮะ ในคลิปหนึ่งนี้ต้องมีคนตาย1คน อย่างน้อย ไม่รู้ข้างหน้าจะมีใครหรือเปล่านะฮะเดินมาสำรวจดู เดินไปทั่วแมปเลยตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีคนมาอาศัยแถวนี้ อย่างน้อยสัก 1-2 ตัว ข้างหน้าก็เป็นบ่อน้ำใหญ่นะฮะ ข้างหน้ามีอะโคร1ตัวนะฮะ กำลังนั่งอยู่ เราจะไปจัดการเจ้าอะโครกัน เฮ้ยทำไมกัดไม่โดนวะ งงมาก กัดไม่โดนอ่ะเมื่อกี้ ล่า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  เกิดมาเพื่อล่า จะไปไหน จะไปไหน จะหลอกให้เราตกหรือไง โอ้ยวิ่งไม่ทันเว้ย จริงๆนะ มันวิ่งเร็วมาก งำ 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 นั่งพักก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้ก็นั่งรอบีดมันหายก่อนนะฮะ ตอนแรก20ตอนนี้เหลือ10ละ กัดเข้าประมาณ1,000ทั้งหมดนะฮะ แล้วเราก็กัดไม่โดนด้วย ตอนนี้มีจิก้าอยู่ฝั่งนู้น1ตัว รอให้บีดมันหายก่อนนะฮะ เราถึงพร้อมจะสู้ ตอนนี้จิก้าก็เข้าใกล้เรามาเรื่อยๆนะฮะ อย่าเพิ่งมาไฟ โอเค พร้อมที่จะไฟละ จะมาก็มา อยากเจอก็มาฮะ เราไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะเราเป็นเจ้าของกรามอันทรงพลังนะฮะ เจ้าทีเร็ก กัดแรงที่สุดแล้วตอนนี้ เขาร้องอย่างเป็นมิตรมาใช่ไหม ข้าก็เป็นมิตรเหมือนกัน อยากกินก็เชิญเลยเพราะฉันอิ่มละ แต่ถ้าอยากไฟก็มา โอเค เขาไม่อยากไฟนะฮะ ดังนั้นก็ปล่อยเขากินไป เราเดินหน้าล่าต่อ <laughs> ชั่วจริงๆเลย <laughs> ฆ่าแล้วก็ไปฮะ ฝั่งนู้นมีอะโครหนึ่งตัวด้วยข้างหลัง เราจะ นั่งซุ่มรอเหยื่อ เหมือนเห็นอะโครแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้หนึ่งตัว อยู่ด้วยกัน ขอนั่งซุ่มดูสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะ ผมว่าอีกไม่นานก็คงจะมา ถ้ามันเห็นเหยื่อนะ เฮ้ย ตรงนี้มีคาโน่ด้วย มีคาโน่นะฮะ มันยังไม่เห็นเรานะฮะ รอดูก่อน มันดูอะโครอยู่ไง รอก่อนนะ รอก่อน อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง มันจะตกใจ ให้มันดูอะโครไปนะฮะ ข้างหลังก็ยังอยู่นะฮะ จิก้า คาโน่ไม่ยุ่งฮะ คาโน่กลัว คาโน่บอกอย่ามายุ่งกับกู ไปแล้วฮะ คาโน่วิ่งหนีแล้ว แล้วก็ อะโครก็ล็อกเอาท์ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรากินซากเสร็จเราก็จะไปละ ไปจริงๆ ตรงนี้ไม่มีอะไรละ ไม่น่าจะมีคนอยู่ โอเค ไป นายก็ รับซากนั้นไปเป็นของขวัญก็แล้วกันนะ เจ้าจิก้า ตอนนี้ผมคิดว่าในซีซั่น2เนี่ย ผมจะเล่นพวกกินพืชให้เยอะนะฮะ จะพยายามลดพวกกินเนื้อแหละ เพราะว่า ช่วงแรกเราเล่นพวกกินเนื้อเยอะไง อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะฮะ มาเป็นพวกกินพืช ตรงนี้ก็ กินพืชเยอะเลย ตรงนี้รู้สึกว่าจะแหลกมากเลยนะฮะ แบบนี้หลังจากที่อัปเดตมา แหลกจริงๆ ปกตินี่ผมเล่นไม่แหลกนะ ตรงนี้มี <laughs> อะไรวะนั่นน่ะ เหมือนจะเป็นอัลโลซอร์นะฮะ น่าจะเป็นบั๊กลูกชิ้น หรือเปล่า ใช่อัลโลซอร์หรือเปล่านะฮะ ขอดูหน่อยสิ น่าจะใช่นะฮะ <laughs> นี่ก็คือบั๊กลูกชิ้นนะฮะ นึกว่าเขาแก้ไปละ แก้แล้วก็กลับมาใหม่ใช่ไหม แหลกมากตรงเนี้ย เฮ้ย ฝั่งนู้นมีคนว่ะ มีอะโครว่ะ ไม่ก็ทีเร็ก ข้างหน้า เดี๋ยวผมจะเดินไปทางนั้นนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ก็กำลังไล่กันนะฮะ ทางซ้าย ทางขวา ทา <laughs> งซ้ายบ้าอะไร ทางขวาทางซ้ายนั่นแหละ เราจะเดินไปดูนะฮะว่ามันเป็นพันธุ์อะไรกัน ผมตายผมก็ไม่เสียดายแล้วนะฮะ เพราะว่า ยังไงซะเราต้องเก็บใหม่อยู่ดี ในตอนที่มีอัปเดตเข้ามา อัปเดตใหญ่นะ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์นะฮะ ช่วงหลังคลิปนะฮะ เพื่อนๆก็รอดูกันได้นะฮะ ว่ามันจะเป็นอะไร รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่ ตรงนี้มีจิก้า1ตัว น่าจะ2นะฮะ อ๋อ ทีเร็กทางซ้ายมือ1ตัว อะโคร โอเค เรามาอย่างไม่กลัว Hi Hey ชื่อควยแล้ว <laughs> ดิก ข้างหน้ามีอะโครฮะ ผมอยากล่าจิก้ามากกว่านะฮะ วันกรุ๊ป นบ ไม่อะ เราไม่เป็นมิตรกับใครนะฮะ เราไม่อยากมีกรุ๊ปให้ยุ่งยาก เราคือสายโซโล่ โอเค คือถามนี่คือไม่อยากได้กรุ๊ปแล้วมึงจะมาฆ่ากูใช่ไหม ได้ยินเสียงเหมือนจะเป็น บาริโอนิกนะฮะ ผมจะไปดูว่าบาริโอนิกอยู่ไหน แต่ผมจะไม่ฆ่าบาริโอนิกนะฮะ เพราะว่า เป็นไดโนเสาร์ที่น่าสงสารที่สุดนะฮะ จะพวกบาริโอนิกที่เล่น พวกคนที่เล่นในเกมเนี่ย เขาจะเล่นแบบเรียบร้อยมาก ไม่ค่อยฆ่าใครนะฮะ บาริโอนิก เพราะว่าบาริโอนิกไม่ต้องการอาหารนะฮะ รอนั่งรอเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เก็บแต้มได้ครบก็เปลี่ยนนะฮะ เป็นซูโคยมัด พวกบาเรียนิกนี่จะน่าสงสารตรงที่จะมีแต่คนล่ามันนะฮะ แต่เขาจะไม่ล่าใครเลย นอกจากพวกตัวเล็ก ผมก็เลยไม่อยากจะฆ่าบาเรียนิก มีปลาแล้วนะฮะ แบบนี้ เนี่ย เยี่ยมมาก ก็หมายถึงนิมิตหมายอันดีนะ ที่เจ้าแรปเตอร์จะได้กินปลาสักทีนะฮะ ไดโนเสาร์จำพวกกินปลาก็มีนะฮะ เจ้าออสโตแรปเตอร์ บาเรียนิก ซูโคไมมัส แล้วก็สไปโนซอรัสนะฮะ ที่จะสามารถล่าปลาได้นะฮะ ถ้าใครอยากดูก็กลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะฮะ จะมีภาพสาธิตให้ดูนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหน <laughs> ไปดูเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ลืม ข้างหน้าเหมือนได้ยินเสียงอัลโล เราจะต้องออกจากป่าแหลกนี่ไปก่อนนะ เราถึงจะคล่องตัว ตอนนี้แหลกมากเลย ก็ยังโอเคขึ้นนะฮะ เริ่มจะหายแหลกแล้ว แถวนี้น่าจะมีไดโนเสาร์อาศัยอยู่เยอะเลย โดยเฉพาะแรปเตอร์ เหมือนจะเห็นละข้างหน้า ใครอยู่ข้างบนนั่น เห็นไหม ถ้าใครสายตาดีจะเห็นนะฮะ ไม่ได้บอกว่าตัวเองสายตาดีนะ แต่ว่าผมเห็นจริงๆ ขึ้นไปดูกันดีกว่า เผื่อจะได้มาเป็นอาหารของเรา ล็อกออกหรือยัง ยัง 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 ยังเหรอ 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 ตาย ตาย แหลกมาก แหลก แหลกจังเลย ไม่ตายวะ เสือกแหลก โคตรแหลกเลย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้อย่างงี้ โอเค แหลกมากเมื่อกี้ เกิดมาเพื่อฆ่า โอเค มันกัดเราได้เหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนตัวแรกที่เราฆ่านะฮะ กัดไม่เยอะ ก็นึกว่ามันจะโดนไปเยอะเมื่อกี้ เราก็แหลกด้วยไง <laughs> เยี่ยมไปเลย ได้เหยื่อตัวที่2นะฮะ แล้วก็เหยื่อตกลงไปแล้ว เดี๋ยวเราลงไปกิน กินได้ไหม ไม่ได้ What the fuck 8 FPS ขนาดฝรั่งยังบ่นนะฮะ สุดยอด โอเคฮะ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็จะ restart แล้วนะฮะ อีก 5 นาทีนะฮะ ถ้างั้นผมก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งปิดนะ มีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปอยู่